10 ทุ่ม
อุ้ย10 ทุ่มเลยเหรอน้าจ๋อมกลับมา10 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่
กลับมาดึกทุกวันเลยเหรอ
ใช่
แล้วไออุ่นอยู่รอไหมหรือว่านอนก่อน
นอนก่อนหนูมีอุ่งอุ่งตัวใหญ่ด้วย
เหรอ
อุ่งอุ่งเตียว อุ่งอุ่ง จะน้ำ
ตัวใหญ่มากเลยเหรอใครซื้อให้
ใช่ แม่แหววกับน้าจอมก็หนู
เหรอ ซื้อให้เหรอ
ใช่
เหรอ
ทับไม่ได้ตู้เสื้อผ้ามันหมุน
อะไรนะ
มันทับไม่ได้ ผ้าเช็ด ผ้าเช็ด ผ้า
อะไรนะ
ตู้เสื้อผ้ามันทับไม่ได้ตู้เสื้อผ้ามัน
ตู้เสื้อผ้ามันหมุน
หมุน ใช่ ก็ทับไม่ได้อุ่งอุ่ง
เหรอ
ใช่
แล้วไออุ่นนอนห้องแม่หรือนอนห้องน้าจ๋อม
น้องฮักแม่หนู แม่หนูชื่อแม่แหวว
แล้วมีน้าไหมน้าชื่ออะไร
น้าจ๋อม
แล้ว ยายชื่ออะไรยายชื่ออะไร ยายอะไรนะ ยายเพชรเปล่า
นายอุ๋ง
อืม